Kick.
อย่าลืมนะคะ คุณหาสามีฝรั่ง การที่คุณจะอายุ 50-60 คุณจะเป็นคนที่สวยในสายตาของฝรั่งค่ะ แต่ถ้าคุณโดนหนุ่มไทยบอกว่า โอ้ยคือเฒ่าแท้50แล้ว60แล้ว ไปเข้าโลงซะ ไปเข้าวัดซะแม่ใหญ่ว่าซั่น อย่าลืมคุณไม่ได้หาผัวไทย คุณหาผัวฝรั่ง เพราะนั้นพัฒนาตัวเองแล้วมีความมั่นใจค่ะ คุณจะได้สำเร็จ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องหลายๆเรื่องให้ฟังไม่หรอกวันนี้เล่าเรื่องเดิมเรื่องเดียวนะคะ ที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงนะคะ ผู้หญิง50-60แบบเนี้ย ฝรั่งเขาอยากให้ไปเข้าวัดเหมือนคนไทยไหม <laughs> จริงๆแล้วนะคะหนิงอยากจะบอกว่านะคะ คนไทยกับฝรั่งเนี่ยต่างกันมากนะคะสำหรับคนไทยเนี่ยถ้าผู้หญิงนะคะผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยสักประมาณสัก50-60เนี่ยเขาก็สิเอิ้นว่าพ่อใหญ่ เอิ้นว่าแม่ใหญ่ เข้าวัดได้แล้วเฒ่าแล้วสิเฮ็ดอิหยังสิมาเฮ็ดหยังได้นะคะสำหรับคนที่40เนี่ย หางานในไทยถ้าสมมติว่าได้ออกจากงานแล้วหางานในไทยเนี่ย ตายไปโลดแต่บ่ได้เฮ็ดดอกงานเนี่ยถ้าคุณไม่มีเส้นสายจริงๆนะคะถ้าคุณไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีใครแบบจับยัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะไม่ได้งานใช่ไหมคะนั่นคือสำหรับคนไทยเนาะแต่ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ย หนุ่มฝรั่งนะคะคนต่างชาตินะคะ40 50 60เนี่ย เขาโอเคเขาไม่ได้มานั่งจำกัดเรื่องอายุนะคะเพราะว่าเขาจะเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ทำงานนะคะทุกคน40 50 60ถ้าคุณมีกำลังคุณมีความรู้คุณมีความสามารถคุณสามารถทำงานได้อันนี้พูดถึงเรื่องการทำงานทีนี้มาพูดถึงเรื่องผู้ชายบ้าง <laughs> พูดถึงเรื่องผู้ชายนะคะผู้ชายฝรั่งเนี่ย ทำไมเขาถึงชอบมองผู้หญิงไทย50 60 40 50 60เนี่ยประมาณเนี้ย กำลังสวยกำลังแบบ นะอยากได้ก็เพราะว่านะคะหนึ่งคือคนที่แบบ40 50 60เนี่ย คือมันอาจจะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันหรือถ้าอ่อนกว่าเขาก็จะประมาณสักประมาณ10กว่าปีประมาณนี้นะคะก็คือก็จะโอเคเนาะเพราะว่าถ้าจะเอาเด็กกว่านั้นมันจะเท่ากับอายุลูกเขาคุณนึกถึงความเป็นจริงนะคะถ้าสมมติว่าผู้ชายสัก50 50 60เนี่ย50 60เนี่ยถ้าเขาจะไปเอา20 30มันคือรุ่นลูกเขาเลยนะ พอเอามาแล้วก็จะเข้ากับลูกก็ไม่ได้นะคะเพราะลูกบางคนลูกถ้าเอามา25 26ยังไม่30ต้นๆเลยประมาณเนี้ยลูก40แล้วอะ ลูกก็จะรับไม่ได้ว่าพ่อมึงอะมาเอารุ่นลูกเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็รับไม่ได้นะฝรั่งเขาก็เลยถ้าอายุสักประมาณ 50-60 เนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณเขาจะมองหาผู้หญิงที่ประมาณ ค่อนๆไป 40-50 นะคะอันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนอยากจะรู้ฝรั่งจะมองอายุแบบนั้นอะงามสวยค่ะแต่ว่าคนไทยบอกว่าไปเข้าวัดเศร้าหาผัวไปเข้าวัดโลด50แล้ว60แล้วเจ้าสิมาเฮ็ดหยังสิเอามาเฮ็ดอีหยังเข้าวัด สิเข้าโลงแล้วว่าซั่นนะถ้า อันนั้นก็อยากคือคุณไม่ได้หาผัวไทยถูกป่ะ ถ้าคุณหาผัวไทยคุณค่อยไปซีเรียส ว่าเอ้ยค่อยแบบไปนั่งเสียอกเสียใจนะคะแต่คุณจะหาผัวฝรั่ง การที่คุณอายุ 40-50 เนี่ยถ้าคุณมีความสามารถ ถ้าคุณก็ยังสวยอยู่นะคะ ถ้าคุณแบบว่าแข็งแรงพอนะคะถ้าคุณพัฒนาภาษาคุณแข็งแรงคุณเดินหน้าเลยค่ะ ผู้ชายฝรั่งเขาโอเค เขาโอเคนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะดูด้วยก็คือการที่คุณจะต้องนะคะ พัฒนาตัวคุณให้เหมาะสมใช้สติในการเลือก มันถึงจะเหมาะ แล้วคุณถึงจะมีความสำเร็จได้นะคะบางคนเห็นแต่ว่าเป็นฝรั่งก็สิเอาเบิดขอให้เป็นฝรั่ง ขอให้บ่แม่นคนไทยสิปากกอกสกินสถานอินดอกอินเดียค่อยเอาเบิด คุณก็เลยไม่ได้มีความสุขนะฝรั่งไม่มีตังเนี่ย ก็คือ ก็ฝรั่งส่วนมากเขาก็ไม่มีตังอยู่ไม่ได้แบบคนรวยทั้งหมดนะเอาง่ายๆเขาไม่ใช่ว่าคนเขาจะรวยทั้งหมดนะเขาก็มีตามสภาพแต่ถ้าคุณจะได้คุณเอา คุณก็ต้องรับสภาพว่า ฝรั่งไม่มีตังค์ ถ้าคุณอยากจะหาคนที่เขามีตังค์คุณก็ไปมองหาคนที่เขามีตังค์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องดูด้วยว่าคุณมีความสามารถและคุณมีศักยภาพพอที่คุณจะ ได้เขาหรือเปล่า บางคนก็ไปดูแต่พวกหล่อๆเพราะว่าอยากได้หล่อก็จะเอาแต่พวกหล่อๆเขาก็บ่เบิ่งเจ้าของได้บัดเทื่อเนี่ย คุณต้องย้อนกลับมาดูตัวคุณด้วยนะคะว่าคุณนั่นน่ะเหมาะสมกับเขาหรือเปล่า ไม่ใช่อยากจะได้โอ้โห วาดวิมานอย่างกระเทพพบุตร แต่ว่าเจ้าของนี่เป็นจังไดล่ะ บ่เหมาะที่จะเป็นเทพธิดาคือเขามันก็บ่ได้เด้ค่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูตัวคุณด้วยนะคะเอาให้เหมาะสมนะคะสำหรับ confirm สำหรับผู้หญิง 50-60 คุณสวยสำหรับหนุ่มฝรั่งแต่ถ้าหนุ่มไทยคุณไม่มีทางค่ะคุณเขาจะบอกให้คุณไปเข้าวัดเข้าโรงโอเคไหมเพราะนั้นอยากจะเลือกหนุ่มฝรั่งคุณต้องมั่นใจและพัฒนาตัวเองนะคะวันนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วยนะคะจะเรียนแชทเรียนภาษาทักมาที่ ID Line 2515 NING ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ